ไปจังไหนนะ เดี๋ยวนะ โอ้ปั่นด้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวายกไปข้างหน้านะ
เลี้ยวขวาไปข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายดึงมาทางหลัง นั่นแหละ ถ้าไม่เลี้ยว
ไปบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอันนา โอเค ไปลูกไป มุกดา มุกดา บ๊ายบายลูกโอเค
สนุกไหม
สนุกไหม
บ๊ายบาย
สนุกไหมลูกอันนาสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหม
สนุกมาก ขอบคุณคุณตาด้วย ขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะค่อยๆขึ้นลูกค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ไปจับ ได้ไหม โอเค